โซเชียลครับได้มีการแชร์คลิปที่กำลังได้รับความสนใจที่มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก คือคลิปที่นายจักรภพเพ็ญแขที่ปรึกษาของเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลได้รับการแต่งตั้งเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม โดยให้สัมภาษณ์ในรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ล่าสุดได้มีการลบเทปดังกล่าวออกไปแล้วแต่ยังคงมีคลิปบางส่วนที่ยังคงถูกแชร์ต่อบนโลกออนไลน์โดยคลิปที่เป็นประเด็นครับคือคลิปช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ระหว่างนายจักรภพเพ็ญแขและน็อตวรฤทธิ์นักแสดงชื่อดังและพิธีกรรายการซึ่งในคลิปดังกล่าวเป็นช่วงที่น็อตถามถึงการแก้ปัญหาของรัฐบาลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เรียกว่ากำลังคุกรุ่นณตอนนี้
และอยู่ดีเราไปทำลายตลาดเราเองที่จะคบไม่ได้สุดท้ายคนอื่นก็มาค้าขายแทนนี่คือระยะหลังจากที่โกรธกันแล้ว ต้องมองข้ามความโกรธให้ผ่านไปได้ดิ อย่าเอาความโกรธมาบังหน้าอยู่แล้วบอกว่ากูจะเอาแค่นี้
แต่มันเรื่องของอธิปไตยนะครับมันเรื่องของดินแดนของเรานะครับ
มันยังไม่ใช่เรื่องอธิปไตย
มันก็เรื่องอธิปไตยนะครับเขาจะยึดปราสาทเราเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขายังไม่ได้ยึดเป็นถาวร
แล้วเขามาลบกับเราทำไมอ่ะเขาต้องการอะไรที่เขาทำเขาต้องการอะไร
คำว่าหลัก ก็นี่ไงเราถึงต้องรู้ไงเราถึงจะต้องตอบโต้ได้
แล้วรัฐบาลไม่รู้หรอครับเขาต้องการอะไร
ยังไม่รู้ไม่ใช่พ่อฮุนเซนนี่
อ้าว
เออเพราะตอนนี้มันก็คือมันอยู่ที่
เออ
เออ
อ่ะ
ถ้าเป็นพ่อฮุนเซนอะไรก็รู้สิ
ไม่ใช่รัฐบาลจะไม่รู้อะไรเลยเหรอครับก็เห็นสนิทกันมากอ่ะ คุณต้องรู้สิว่าเขาต้องการอะไรสิ่งเขาทำเขาต้องการอะไรคุณต้องรู้
นี่ แหม นี่จะหาเรื่องแล้วนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้หาเรื่องครับคือถ้ารัฐบาลไม่รู้อะไรเลยอ่ะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศต่อ
ใครบอกว่าไม่รู้เรื่องอ่ะก็ถามในสิ่งที่รู้สิ
เอาก็ผมผมถามพี่อ่ะพี่บอกไม่รู้
ณตอนอ่าตอนนี้
คำถามที่ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่คำถามที่รู้ก็จะตอบให้ฟัง
เอ้า เขาทำเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรรัฐบาลไม่รู้หรอครับ
มันอยู่ระหว่างการให้เหตุผลไงล่ะเพื่อจะวางจุดยืนที่เหมาะสม
แล้วใช้เวลาหายผลอีกนานแค่ไหนครับ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ไงล่ะ
เราจะโต้ตอบเขาอีกนานแค่ไหนครับ
ภาษาอังกฤษว่า tomorrow
ก็คือพรุ่งนี้
อ่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีใคร
โอเค
tomorrow
ต่อต่อ
แล้วพี่ไม่พี่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ทำไงหรือเราวันนี้เราไม่ควรพูดตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะเป็นบอกว่าจะเป็นความลับจะรั่วไหล
tomorrow อ่า บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้ทางเลือกของเรา
ครับ
เข้ามาอยู่ในสิ่งที่ศัตรูเขาจะหยิบไปได้ยกเว้นน็อตจะไปบอกเขาเพราะนั้นเนี่ย
โอเค เข้าใจ ผมคงไม่บอกผมไม่มีเบอร์เขาพี่
ไม่เป็นไรหาให้ก็ได้
ครับ
แต่พูดที่ถูกเรื่องก็แล้วกัน
ครับ
หลังจบรายการในโลกออนไลน์ก็ออกมาแสดงความเห็นแบบเป็นเอกฉันท์เลยครับว่าขออยู่ทีมน็อตวรฤทธิ์เพราะถือว่าน็อตเป็นตัวแทนของภาคประชาชนขณะที่ในเพจของพี่คนดีกวีสมัครเล่นก็ออกมาโพสต์แบบร่ายกรครับโดยบอกว่าทัพเขมรเข้ามาบุกรุกรานบ้านรัฐบาลทำไม่รู้ดูไม่เห็นเพนบอกไว้เพราะไม่ใช่พ่อฮุนเซนจึงจำเป็นต้องรอท่าหาความรู้ประชาชนเราต้องทนกันแค่ไหนต้องโดนหยามถึงเมื่อใดให้หดหู่บอกใช่เรื่องอธิปไตยใครที่ดูยังไม่รู้ดูเหมือนหัวเหมือนชัวช้า ทำลีลาขอเวลาหาเหตุผลประชาชนตายเป็นเบือยังเงื้อง่าราคาแพงโถ แดงไพ่ไร้ราคายังจะคิดจะคบค้าโจรหน้าเดิม ชักสงสัยหรือว่าใครเป็นไส้ศึก จึงยักยึกโจรรุกลึก เล่งฮึกเหิม ยิงโรงพยาบาล ยิงปั๊มระยำเติม กับระเบิดยังเหิมเกิมเพิ่มเข้ามา ขาประจำที่รุกล้ำทำเสียหาย คนล้มตายยังจะขายของมันหลา ลี้ภัยแล้วไม่น่ารับกลับคืนมา กลับมาเป็นที่ปรึกษาหุ่นมาแผ่ ขอบใจน้องน็อตนักหนาที่กล้าแหก คนที่มาช่วยแบกช่วยแถกแถ ในรายการแม่มดดำที่นำแชร์ แต่ไม่ค่อยจะคุยแฉ รัฐบาล